เดินสิลูก เดินค่ะ เอาอาหารให้ปลาเหรอลูก เหรอ เหรอ ปลาอยู่ไหนคะ อย่าทำงั้น อย่าทำงั้น เรียกปลา เรียกปลาก่อน ปลากินข้าว นี่ไง นี่ไง ปลาเต็มเลย เห็นไหม โอ้โห ไหนเรียกปลาไหม เรียก เขย่าอาหารกัน เช็ค เช็คกัน เช็ค เช็ค นี่ปลาเต็มเลย นี่ เช็ค เช็คอีก นั่นเห็นไหม ปลาเต็มเลยเหรอคะ อย่าไปใกล้ลูก เอาเช็ค เช็คใหม่ เรียกปลาก่อน เรียกปลา ปลา ปลากินข้าวค่ะกัน เขย่า เขย่ากันลูก โอ้ย ปลาปลานี่ไงใช่ไหม เห็นปลาปลานี่ไง อ่ะ บอก ปลาปลามาแล้ว มันรู้หมดเลยลูกเนาะ นั่นเห็นไหม เห็นปลามาไหม เห็นปลาอยู่นั่นเหรอคะ ไม่อย่าไปใกล้ เดี๋ยวตก เดี๋ยวปลามาลูก เดี๋ยวปลามา